อืม จ๋อตกใจใช่ฮะ จ๋ออาหารมื้อเช้าของกินเพียบเลย น่าอร่อยน่าอร่อยจังนะครับ อืม อยู่ไกลฮะในระยะเนี้ยผมต้อง มันไกลสำหรับผมนะ โอเค ไม่เห็นหงส์นะ อ่านโอเคได้ไหม อ่านโอเคได้ไหมครับพี่ ไม่เห็น โอ้ยดึงขนมากินได้ไหม
พี่ด้วยพี่เก
มันแซ่บบ่เจาะ มันแซ่บบ่เจาะ เฮ้ยดึงขนตัวเองมากินเลยดู มะละกอมะละกอไม่ค่อยหวานนะฮะชิมแล้วฮะเมื่อกี้
บ้าบอนาฬิกามาปลุกเลยตอนนี้ กายคือซาร่า
โอเค
แหมวันนี้นั่งกินเท่เนาะ
ใช่ฮะดึงขนมาชิมฮะมันจะมีตรงไอ้ที่มันเป็น เขาเรียกอะไรฮะที่เรามันจะมีตรงเป็นเนื้อเนื้อนิดนึงฮะ เหม็นเงียวว่ะจอ สวัสดีพี่เก๋นะครับ
กินยังไม่ทันเสร็จเลยตอนนี้
สวัสดี วันใหม่นะครับโอ้ยจ๋ออ้วนจังเลยครับ เนี่ยฮะกลับมาจ๋ออ้วนเลยฮะผมกลับมาเนี่ยจ๋ออ้วนเลยเนี่ย กินตลอดเนี่ยอ้วนเลยเนี่ย อืออืออือ บ่เห็นหงมาจ๋อ มัน อุ้มไหมมาเร็วมา <laughs> เนียนเนียนเนียนยิ้มเนียนรู้เลยว่ามันจะง่ายแน่ๆโดนแน่ๆใช่ไหมจ๋อมาอุ้มมาขึ้นมาเลย
มันต้องเอาแขน
ไม่เลยคือจะอุ้มขึ้นยังไงจะอุ้มขึ้นยังไงจะยกขึ้นไง
ยกแล้ววิ่งนะ
<laughs> จับตรง นะ จ๋อตอนนี้ไขมันเยอะนะ เหมือนหนูอะตอนนี้เขากำลังเกี่ยวข้าวหนูกำลังเป็นมันๆตอนนี้กำลังไปกี่มันจะจวดจะจวดเลยจ๋อรุ่นนี้นะ
<laughs> เวลาเขาหน้าตลกว่ะ ดูหน้าเขาเองดูหน้าเขา
เหมือนหนูที่ทุ่งนานะจ๋อ
เขาหน้าตัวเองหน้าตลกอ่ะ
ถ้าเป็นหนูที่ทุ่งนาตอนนี้มันคือจวดแน่นอนนะตัวนี้จวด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 หนูมันๆเนี่ยจวดจวดเลยเนี่ย
เออ นอนกินไงล่ะ
มันอาจจะมืดนะครับเพราะว่ามันย้อนแสงนะครับ โอ้ย เหมือนน้ำยากเลย
ยิงไหน อืม
อืม
ตั้งหลักแล้ว อยู่ชั่วโมงอ่ะตั้งหลัก
มะละกอฮอลแลนด์เหรอครับใช่ครับพี่เจของไอ้ที่จากบิ๊กซีแล้วฮะมันไม่มันสุกมันแก่ไม่จัดนะฮะ แล้วข่มขืนมันมาฮะเออ